มาเบิ่งตอนเฮาสิเคี่ยวน้ำตาลเนาะพี่น้องบัดนี้ ต่อ อันที่สองพี่น้อง อี พี สอง ตอนนั้นตอนทอดเนาะเพราะว่าทอดแล้วมาเคี่ยวน้ำตาลบ่ทันเลยมาเคี่ยวใหม่ กะเฮ็ดให้มันเหนียวแล้วแน่ล่ะพี่น้องอันนี้ คนลาวอาจสิฮู้ดีเนาะบางคนก็บ่ฮู้ คนที่บ่ฮู้ก็ถือว่าคลิปนี้ มาแชร์ต่อๆกันได้นำไปเฮ็ดกินว่าซั่นซะพี่น้อง เฮ็ดให้พ่อให้แม่กินให้อ้ายให้น้องกิน นี่ข้าว เห็นอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งก่อน เห็นอยู่เนาะนี่ นี่เป็นอะไร นี่ ซ้ำนี่ก็กินได้แหละพี่น้อง ลาวเฮาน่ะกินง่ายๆ ข้อยเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ นี่ยังน้อยเลยพี่น้อง กินบัด อืม ซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิยากหยัง หลังจากนั้นเราก็สิมาเทใส่กระโตก แล้วล่ะพี่น้องนี่ ว้ายเหียน้ำล่ะพี่น้อง นี่ กินได้แหละซ้ำนี่กับพี่น้องมา กินน้ำกันพี่น้อง นี่ แล้วละแม่ นุ่งนิ่งอะ แล้วล่ะพี่น้องมากินน้ำกันบัด อืมกรอบเป็นยัง อืม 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 กรอบกรอบพี่น้อง อืม ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ไปแล้วขอขอบใจสบายดีขอบคุณที่รับชมรับฟังที่ติดตาม บ๊ายบาย